กด พี บี หนึ่ง วัตถุเลื่อนไปทางซ้ายมือ หลอด พี แอล สอง ติด สาม วิ วัตถุเลื่อนกลับไปทางขวามือ พี แอล หนึ่ง ติด วนไปทั้งหมด สี่ รอบ
ใช้สมองหน่อยดิ เออใช้สมองหน่อยดิ
เอาโลดเอาโลด
อยู่ที่
ค้นหาเนี่ย
ร
อบที่สี่เมื่อวัตถุไปทางขวามือสุดแล้ว พี แอล สาม ติดกับ พี แอล หนึ่ง ติด กด พี บี สอง หยุดทำงาน กด พี บี หนึ่ง เริ่มทำงานใหม่ เมื่อกด พี บี สอง แล้วหยุดทำงานอัตโนมัติ